ครับ
ค่ะท่านผู้ว่าค่ะจังหวัดตรังเองก็ได้มีโอกาสในการทำกิจกรรมเพื่อแสดงความไว้อาลัยไว้หลายกิจกรรมแล้วนะคะอยากให้ท่านผู้ว่าได้พูดถึงกิจกรรมที่ผ่านมาค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างคะท่านคะ
ครับ ก็พวกเราก็ฟังข่าวแต่ 12 ตุลานะครับว่ามีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์นะฮะเดินทางกลับจากพัทยาอะไรนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ ตกลงก็พอวันที่ 13 นะครับก็ได้รับข่าวที่เราเศร้าที่สุดในชีวิตกันนะครับตั้งแต่เกิดมาก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับณขณะนั้นนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนี่ย ท่านเสด็จสวรรคต
ค่ะ
นะครับ นั้นพวกเราก็เรียกว่าก็ช็อกนะครับคือเราก็ทราบนะครับว่าพระองค์ท่านเนี่ย ประชวรมานานนะครับเป็น10ปีนะครับเป็น10ปี โดยแรกเนี่ยโรคพระหทัย นะครับคือหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ
ค่ะ
นะครับจากการติดเชื้อไวรัสที่พระองค์ท่านได้เสด็จพระดำเนินไปยังภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
ไปหาชาวเขาบ่อยๆที่สะเมิงนะครับ หลังจากนั้นก็มีโรคทางเกี่ยวกับไขสันหลังนะครับน้ำในไขสันหลังอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็กระทบกระเทือนมาจนอวัยวะอื่นนะครับ นั้นเนี่ยในวันที่ 13 ตุลาคมตั้งแต่ช่วง เย็นๆนะครับเริ่มมีสิ่งที่บอกเหตุมาก็ตรงที่ การลงนามถวายพระพร นะให้ทรงพระเจริญเนี่ยที่ศาลาสาไทยสมาคมเนี่ยยุติลง ตอนบ่าย 2 โมงก็เริ่มส่งสัญญาณกันแล้วนะครับ ก็พอรู้กันบ้างแล้วนะครับ ก็พอประมาณเย็นๆค่ำๆนะครับก็ มีแถลงการออกมามีท่านนายกออกมานะครับที่แจ้งให้พวกเราประสบนิกรได้ทราบข่าวเศร้านะครับที่พวกเรา ถึงแม้บางท่านก็เตรียมใจไว้แล้วนะครับแต่ก็ พอรับฟังก็เรียกว่าน้ำตาไหลนะครับน้ำตาไหลสะอื้นนะครับ ก็ เรียกว่ารัฐบาลเองก็ พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับในกระบวนการของกฎมนเทียนบานในเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับเกี่ยวกับการสืบสันตติวงศ์นะครับ ก็ในที่สุดแล้วเนี่ย นะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุลราชกุมารนะครับซึ่งเป็นรัชทายาทเนี่ย นะพระองค์ท่านก็ได้ทรงเมตตานะครับ ต่อพี่น้องประสบนิกรชาวไทยทั้งมวลนะครับที่ยังโศกเศร้าอยู่นะครับพระองค์ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยให้ ค่อยเอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็มีกฎมนเทียนบานเรื่องอื่นเรื่องเรื่องอื่นว่าไงก็ว่าไปก่อนพระองค์ท่านก็ยัง
ค่ะ
<coughs> ไม่ขอให้ดำเนินการทางด้านสืบสันติวงศ์
ค่ะ
นะครับก็เป็นอันว่ามีผู้สำเร็จราชการแทน นะก็คือ ประธานองคมนตรีนะครับ เขาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับซึ่งก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ คือที่เป็นกระทรวงมหาดไทยเพราะอะไรครับ เพราะว่า พอหลังจากรัฐบาลซึ่งดูแลอำนาจในส่วนกลางแล้วเนี่ยพอมาถึงพี่น้องประชาชนใน 76 จังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่พ้นผู้ว่าการจังหวัด เพราะเป็นตัวแทนนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
ตัวแทนรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยเป็นแม่งานในการที่จะต้องแจ้งผู้ว่า ว่าจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละจังหวัด นะครับ พวกผมผู้ว่าการจังหวัดที่76ก็ฟังใจจดใจจ่อนะครับว่าต้องทำยังไง เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งในสมัยผมเนี่ยนะครับเพิ่งมี นะครับเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ ต้องทำให้ถูกต้องนะครับ ก็ ทราบข่าวมาเรื่อยๆนะครับ ว่าต้องไว้ทุกข์ก่อน นะครับ ต้องลดธงครึ่งเสา นะครับ ต้องงดการละเล่นการรื่นเริง อันนี้คือแรกๆที่ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วพอเช้าขึ้นก็ต้อง มีการจัดตั้งโต๊ะหมู่ 9 นะครับ มีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ แล้วก็ถวายความอาลัย มีการลงนามถวายความอาลัย อันนี้เบื้องต้นนะครับ นั้นเนี่ยอันนี้คือความเป็นมาเป็นไป ก็อยากจะให้พี่น้องได้ทราบนะครับว่า เรื่องนี้คงไม่มีใครกล้าเตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้าว่า ต้องทำ1 2 3 4แล้วออกมาแล้วเป็นแพ็กเกจออกมานะหรือเป็นรูปแบบเป็นสูตรสำเร็จออกมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเข้าใจทางรัฐบาลด้วยนะครับ นั้นเนี่ยการออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่เอาง่ายๆนะครับ เอาเรื่องของ การ ไว้ทุกข์นะครับ
ค่ะ
ไว้ทุกข์นี่พูดกันเยอะนะครับนะฮะพูดกันเยอะแล้วก็มีข้อขัดแย้งนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เท่าที่ผมทราบเนี่ยในภาคใต้ของเรานี่แหละ
เข้าใจไม่ตรงกันนะคะท่านผู้ว่า
ท่านทราบไหมจังหวัดไหนนึกออกไหมภูเก็ตนะครับสุราษฎร์และพังงานะครับ
<laughs> พังงา ค่ะ
แต่ทางกระทรวงมหาดไทยก็ต้องแก้นะครับ แล้วรัฐบาลก็ต้องแก้ต่อไป คืออย่างนี้ครับท่านครับ อยากจะเรียนพี่น้องครับว่า สังคมตอนนี้เป็นสังคมที่เหมือนกับว่าเคลื่อนไหวเร็วมาก
ค่ะ
ข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็เป็นข้อมูลจริงบ้างเท็จบ้าง
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ นึกว่าจริงแต่มันไม่ใช่อย่างเงี้ยนะครับต้องมีการแก้ไขปรับปรุงอีกก็เยอะนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเห็นใจรัฐบาลเห็นใจทาง ส่วนราชการสำนักพระราชวังเองด้วย แล้วเราต้องเห็นใจนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยมีจารีตประเพณี
ค่ะ
นะครับ มีระบอบกษัตริย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอาตามใจพี่น้องประชาชนไปเสียหมด แล้วเราก็จะมีจารีตประเพณีไว้ทำไร
ค่ะ
ใช่ไหม